ถ้าพูดถึงตัวละครที่ลับลวงพรางปริศนาที่แฟนคลับวันพีชนั้นก็รู้จักเขามาอย่างยาวนานในฐานะพ่อนะครับของชายที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัดเสเหลือเกิน ผมว่าทุกคนนั้นนะครับก็คงจะนึกถึงนะครับทางด้านของมังกี้ดีดราก้อนตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่เปิดตัวมาได้อย่างโคตรจะเทพเลยนะครับสามารถทำให้กระสอบทรายแห่งกองทัพเรืออย่างสโมเกอร์นั้นหงอไปเลยกับการปรากฏตัวขึ้นของเขาแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงมังกี้ดีดราก้อนชายผู้เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติเป็นลูกของพลเรือโทกาเป็นพ่อของมังกี้ดีลูฟี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีซซึ่งในตอนนี้นะครับถ้าหากเรานั้นลองไล่เรียงกันดีๆแล้วนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยที่เรานั้นนะครับยังไม่ได้เห็นฝีมือความสามารถของเขาแบบจัดเต็มเลยด้วยซ้ำแต่นะครับพวกเราก็รู้ได้ทันทีแหละครับว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยออกมายังไงนะครับก็เทพแน่นอนซึ่งในตอนนี้อย่างพ่อของเขาอย่างกราฟเนี่ยที่เรารู้ว่าเทพรู้ว่าเก่งนะครับในท้ายที่สุดก็มีการเปิดเผยเกี่ยวกับสเกลพลังของกราฟแล้วนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับหรือลูฟี่พวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าโคตรเทพแค่ไหนในปัจจุบันนี้วันนี้เราเลยจะมาพูดถึงมังกี้ดีดราก้อนตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ต้องเปิดตัวมาโหดแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าหากไม่โหดนั้นมันจะเสียความหวังนะครับของแฟนคลับวันพีชที่เฝ้ารอตัวละครตัวนี้นะครับเปิดตัวมาอย่างมากวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้กันและเหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยสำหรับคุณพ่อ daddy สายโฉดมังกี้ดีดราก้อนที่ถึงแม้หน้าตาของเฮียแกนั้นจะดูเป็นมิตรนะครับหมายถึงว่ามิจฉาชีพนะคือหน้าเฮียแกเนี่ยโหดมากๆเลยแต่นะครับถ้าเราลองดูหรือสังเกตดีๆนะพี่แกนั้นนะครับก็ออกแนวสาย daddy นะครับไม่ได้โหดสมหน้าตาของตนเองนะครับมีช็อตโรแมนติกของตนเองด้วยนะครับกับการที่พี่แกนั้นชอบหันนะครับไปทางทิศเดียวกันกับทะเลแถบอีสต์บลูซึ่งเป็นบ้านเกิดของเฮียแกนะครับก็จะมีความโรแมนติกนะครับตามสไตล์นะครับคุณพ่อหน้าโฉดอย่างมังกี้ดีดราก้อนซึ่งแน่นอนสิ่งหนึ่งที่การันตีได้แน่ๆว่ามังกี้ดีดราก้อนนั้นโหดแน่นอนเป็นเพราะว่าเขานั้นเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติกลุ่มก้อนบุคคลนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นมองว่าเป็นศัตรูเบอร์หนึ่งนะครับยิ่งไปกว่านะครับโจรสลัดซะอีกเป็นเพราะว่านะครับคณะปฏิวัตินั้นถูกตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นศัตรูโดยตรงต่อฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งอย่างปัจจุบันนี้เราเห็นสเกลพลังของคนในคณะปฏิวัติแล้วอย่างชัดเจนเลยอย่างพี่ชายร่วมกงน้ำชาของลูฟี่อย่างซาโบแป๊บอาคีนั่นเองที่พี่แกนั้นนะครับก็มีสเกลพลังระดับสูงสามารถต่อกรกับคนระดับพลเรือเอกได้นะครับและก่อนหน้าที่จะมีพลังผลเมราเมราผลไฟยังก้าวเป็นเบอร์สองของคณะปฏิวัติมีจุดเด่นเรื่องการใช้ฮาคิปัจจุบันนี้มีผลไฟเมราเมราด้วยนะครับซาโบเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับปัจจุบันนี้เทพมากๆจนได้รับการดีกรีแหละครับว่าเป็นจักรพรรดิเพลิงซาโบคือง่ายๆนะครับถูกดีกรีว่าเป็นระดับจักรพรรดิในฝั่งนะครับของคณะปฏิวัติซึ่งแน่นอนซาโบนั้นนะครับกว่าจะเก่งกว่าจะเทพมาได้ขนาดนี้นะครับก็ได้รับการฝึกการสอนมานะครับจากทางด้านดราก้อนนั่นเองจึงทำให้นะครับจะบอกว่าดราก้อนนั้นเนี่ยน่าจะแกร่งกว่าซาโบเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องนะครับที่อวยเกินจริงไปหน่อย คือจริงๆนะต่อให้เนื้อเรื่องนั้นจะไม่เขียนมาว่าดราก้อนเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ของซาโบนะแต่ด้วยความที่ว่านะครับเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติยังไงยังไงนะครับทางด้านของดราก้อนนั้นก็มีดีกรีความสามารถความแข็งแกร่งนั้นอยู่ระดับ top ของเรื่องแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับและยิ่งนะครับดราก้อนเนี่ยเป็นลูกของวีรบุรุษกองทัพเรืออย่างพลเรือโทกราฟนะครับซึ่งกราฟขึ้นชื่อว่าเป็นกราฟหมัดเหล็กนะครับก็คือมีพลังหมัดที่ทรงพลังมีฮาคิที่แข็งแกร่งนะครับและปัจจุบันนี้ยังมีการเฉลยอีกนะว่ากราฟนั้นนะครับก็คือมีฮาคิราชันในการต่อสู้ ซึ่งแน่นอนเอาจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักตามทฤษฎีต่างๆเนี่ยฮาคิราชันนั้นมันไม่ได้สืบทอดต่อมานะครับทางสายเลือดนะครับแต่ปัจจุบันนี้อ่ะลองคิดเล่นๆเลยกราฟนะครับที่เป็นพ่อของดราก้อนนะครับก็มีฮาคิราชันลูฟี่ที่เป็นลูกของดราก้อนก็มีฮาคิราชันแล้วคิดว่าไอ้ดราก้อนของเรานี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีละฮาคิราชันนะครับมันแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าจุดเก้าเก้า แล้วก็ เก้าสิบเก้า ไปอีกได้เลยนะครับว่าทางด้านของดราก้อนนั้นมีฮาคิราชันเนี่ยแทบจะชัวร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็ดูแปลกใช่ไหมโอ้โหลูฟี่ก็มีนะครับกราฟก็มีนะครับแต่ทำไมดราก้อนไม่มีนะครับจึงเชื่อได้ว่าดราก้อนนั้นมีแน่นอนนะครับเกี่ยวกับฮาคิราชันของตนเองและแน่นอนนะครับว่าปัจจุบันนี้มันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยเนาะว่าทางด้านของดราก้อนเนี่ยมีนะครับพลังผลปีศาจหรือเปล่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ดราก้อนนั้นน่าจะมีแน่นอนนะครับก็คือฮาคิของตนเองเป็นเพราะว่านะครับถ้าหลักๆแล้วคนที่มันจะเก่งจะแกร่งในเรื่องวันพีซยิ่งช่วงท้ายๆของเรื่องฮาคิเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญของเรื่องแน่นอนและการที่ซาโบที่เป็นลูกศิษย์ของทางด้านดราก้อนมีฮาคิในการใช้สามารถใช้ฮาคินะครับไอ้ท่ากรงเล็บมังกรของพี่แกที่เป็น signature นะครับก่อนที่มีพลังผลปีศาจนะครับซึ่งแน่นอนซาโบในตอนนั้นก็มีฮาคินะครับระดับที่เทพแล้วนะในเรื่องวันพีซและคิดดูนะครับคนสอนอย่างดราก้อนนั้นนะครับจะมีฮาคิระดับเทพแค่ไหนนี่ยังไม่นับรวมนะครับว่าดราก้อนนั้นคุกคีและกันกับมนุษย์เงือกนะครับอย่างแฮกดราก้อนนั้นก็อาจจะมีนะครับกระบวนท่ากระบวนการต่อสู้นะครับก็คือวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกที่ได้เรียนรู้กันมานะครับผ่านมนุษย์เงือกอีกทีนึงที่เกริ่นมาทั้งหมดนะครับก็พยายามจะบอกแหละครับว่าดราก้อนนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่หลายคนนั้นคาดหวังและเชื่อว่าก็คงจะไม่ผิดหวังหรอกว่าฝีมือความสามารถของเฮียแกนั้นนะครับอยู่ในระดับ top top ของเรื่องแน่นอนคือความสามารถนะครับอยู่ในระดับนะครับที่สามารถสร้างความสั่นไหวสร้างความหวาดกลัวสร้างผลกระทบนะครับต่อฝั่งรัฐบาลโลกได้แน่ๆสำหรับมังกี้ดีดราก้อนและก็อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอีกไม่ไกลเกินเอื้อมและการพวกเรานั้นก็ใกล้จะเห็นแล้วล่ะนะครับกับการเคลื่อนไหวของดราก้อนเพราะว่าในตอนนี้นะครับทางด้านคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยก็เหมือนนะครับเป็นการก่อสงครามนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกเต็มตัวแล้วจากการที่ในตอนนี้ก็ได้มีการบอกแล้วครับว่าถ้าภาคีอัศวินเทพนั้นเคลื่อนไหวเท่ากับว่าภาคีอัศวินเทพหรือรัฐบาลโลกนั้นได้เปิดศึกนะครับกับฝั่งนะครับคณะปฏิวัติอย่างเต็มตัวแล้วจึงทำให้ในตอนนี้นะครับดราก้อนเนี่ยก็ต้องเคลื่อนไหวของตัวเองด้วยเช่นกันเป็นเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเพียงแค่ซาโบเคลื่อนไหวในการต่อสู้เพียงคนเดียวคงไม่พอแล้วล่ะนะครับก็เหมือนที่อีวานคอฟพูดกับคูมะนะครับก่อนที่คูมะนั้นจะหายตัวไปในพริบตาเนี่ยก็คือทางด้านอีวานคอฟก็บอกแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยต้องการกำลังนะครับอย่างคูมะอย่างมากเป็นเพราะว่าตอนนี้ได้เปิดศึกนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกแล้วจึงทำให้นะครับกำลังของดราก้อนในตอนนี้มีส่วนสำคัญมากๆเลย และนะครับด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ละกันนะครับมันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นที่เรานั้นใกล้จะเห็นนะครับการออกตัวของดราก้อนมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะครับพ่อของดราก้อนอย่างมังกี้ดีครับก็เรียกได้ว่านะครับผมนั้นแย่แย่สุดๆเลยนะครับแบบว่าผมแย่ผมแย่นะครับเอาคำนะครับของหมอปลามาพูดเลยนะครับเพราะสถานการณ์ในตอนนี้กราฟเนี่ยโอกาสอยู่โอกาสตายนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าพอๆกันเลยด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมบอกไปแหละครับว่าด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับมันบีบบังคับสุดๆอยู่แล้วให้ทางด้านของดราก้อนนั้นนะครับต้องออกมาอย่างแรกเลยใช่ไหมถูกฝั่งรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยกำลังไล่ล่าตนเองอยู่กับคณะปฏิวัติคือกำลังถูกบุกถูกไล่มาเรื่อยๆนะครับและอย่างที่สองนะครับพ่อของตัวเองนั้นก็ย่ำแย่อย่างที่สามลูกของตนเองนั้นนะครับก็แทบจะไม่รอดแล้วในตอนนี้นะครับถูกปิดล้อมเอาไว้จึงทำให้ดราก้อนนั้นก็ใกล้แล้วล่ะที่จะมีบทบาทของเขานะครับซึ่งหากสังเกตดูดีๆนะช่วงหลังๆนะครับไม่ถึงร้อยตอนหรอกสัก สามสิบถึงสี่สิบ ตอนที่ผ่านมานี้เราจะเห็นว่าอาจารย์โอดานั้นเริ่มจะเปิดตัวนะครับสเกลพลังหลายๆตัวในเรื่องวันพีซเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากบางคนที่มีการปูไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วไม่ค่อยเปิดเผยพลังนะครับอย่างอย่างแชงอย่างนี้เราก็ได้เห็นความสามารถของแชงนะครับว่าระดับจักรพรรดิแท้ที่จริงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับหรือกราฟที่ผมพูดไปนะครับได้เห็นกราฟในการโซโล่ฉายเดี่ยวในการต่อสู้นะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็ไม่ธรรมดาหรือแม้กระทั่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าแต่ละคนของกลุ่มหนวดดำนั้นมีความสามารถมีพลังผลปีศาจอะไรบ้างนะครับและแน่นอนผมว่าตอนเนี้ยมันใกล้แล้วแหละที่จะถึงคราวนะครับที่เราจะได้เห็นความสามารถของดราก้อนที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นนะครับพลังฮาคิของเขาหรือแม้กระทั่งที่หลายคนเดาๆกันว่าดราก้อนอาจจะมีพลังผลปีศาจหรือเปล่าซึ่งถ้าหากมีจริงๆนะครับก็คงจะเทพ โอ พี พอตัวเลยนะเพราะในตอนนี้เนี่ยผมพูดตรงๆเพียงแค่ฮาคิอย่างเดียวนะครับที่ดราก้อนมีสมมุตินะพี่แกมีแค่ดาฮาคิอย่างเดียวไม่ได้มีพลังผลปีศาจผมว่ามันก็ยังดูน้อยเกินไปนะถึงแม้ว่าในเรื่องเนี่ยจะมีการเปิดเผยแล้วครับว่าฮาคิคือ the best คืออะไรที่มันมากที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับผมว่าถ้าคนคนนึงมีทั้งฮาคิเทพแล้วก็มีพลังผลปีศาจที่เทพควบรวมกันไปด้วยนะครับมันจะเพิ่มทวีคูณนะครับความแข็งแกร่งของคนคนนั้นไปนะครับอย่างไม่ต้องสงสัยจึงทำให้ดราก้อนเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่สำคัญแน่ๆไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการต่อสู้นะครับที่ต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกหรือเป็นตัวละครสำคัญละกันนะครับที่ผลักดันที่จะ push นะครับหรือเป็นการเฉลยปริศนาอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับว่าทำไมกันดราก้อนนั้นถึงทิ้งนะครับในตัวของลูฟี่นะครับหรือแม้กระทั่งเส้นทางที่แท้จริงของดราก้อนว่าทำไมกันนะครับถึงแยกออกมานะครับจากพลเรือโทกราฟนะครับหรือว่าพ่อของตนเองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของแม่ลูฟี่หรืออะไรก็แล้วแต่มากมายซึ่งปริศนาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ดราก้อนมีอยู่ในตอนนี้ถ้ามีการเปิดเผยในการเปิดตัวนะครับของดราก้อนมันก็จะเป็นการเปิดทางนะครับในสู่ปมต่างๆที่เคยปูเอาไว้ก่อนหน้านี้มากมายแล้วก็ต้องอย่าลืมแล้วกันนะว่าเวก้าพังนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนนะครับกับดราก้อนที่เป็นพ่อกับลูฟี่นะครับจึงทำให้เราเตรียมรู้ได้เลยนะครับเรื่องราวของดราก้อนผ่านปากของเวก้าพังและก็จะเป็นการเชื่อมโยงไปนะครับเกี่ยวกับดราก้อนด้วยและจะทำให้เราได้รู้เลยแหละครับว่าการเคลื่อนไหวของดราก้อนใน step ต่อไปนั้นคืออะไรและความสามารถที่แท้จริงของเขาคืออะไรกันแน่ทำไมคณะปฏิวัตินั้นถูกตั้งขึ้นมากว่า ยี่สิบ ปี แต่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นยังไม่เคยนะครับหรือสามารถจัดการนะครับคณะปฏิวัติได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องรูปร่างหน้าตาของดราก้อนว่าทำไมนะครับมีรอยสักขนาดนั้นนะครับที่หน้าของตนเองมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างนะครับเลยทำให้นะครับผมบอกเลยว่าการเคลื่อนไหวของดราก้อนในครั้งต่อไปหรือการเฉลยปมของดราก้อนนั้นนะครับเผลอๆอาจจะมีความสำคัญยิ่งกว่าการเฉลยพลังของกราฟหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของแชงค์ก็เป็นไปได้พออย่าลืมว่าตัวละครตัวอื่นเรายังพอรู้ช่องรู้นะครับว่าพวกเขานั้นอยู่ในระดับไหนมีความแข็งแกร่งยังไงหรือมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างแต่ทางด้านของดราก้อนนั้นอาจารย์โอดาเนี่ยปกปิดเยอะมากๆเลยจึงทำให้ตัวละครตัวนี้มีความสำคัญแน่นอนกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะครับและอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นแล้วและทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าดราก้อนนั้นจะมีความสำคัญนะครับระดับไหนในเรื่องวันพีซนะครับที่อาจารย์โอดานั้นปกปิดเรื่องราวของเขาเอาไว้นะครับเอาไว้แบบท้ายๆของจริงของเรื่องเลยนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะถือได้ว่าดราก้อนนั้นเป็นตัวละครนะครับที่โคตระโคตรสำคัญเลยล่ะของเรื่องวันพีซนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มานะอยากจะรู้เหมือนกันนะครับทุกคนนั้นมีความเห็นยังไงกันบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ